ความสุขแห่งครอบครัวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงใครไม่ชอบดูภาพครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความรักแต่คราวนี้มีอะไรพิเศษกว่าเมื่อครอบครัวราชสกุลจักรพงษ์ร่วมฉลองวันเกิด สิบห้า ปีของน้องฮาเปอร์ ลูกชายคนโตของฮาน่า ฮิวโก้ ในงานเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งที่น่าสนใจคือท่านปู่ท่านย่า หม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์ก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขครั้งนี้ด้วยบรรยากาศที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักงานนี้ไม่ใช่แค่การฉลองวันเกิดแต่เป็นการสืบทอดสายใยความสัมพันธ์และความรักของราชสกุลที่มี ประวัติศาสตร์ยาวนานและนี่คือสิ่งที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอย่างงดงามแต่คุณคิดว่าการสืบทอดความสัมพันธ์ในครอบครัวในยุคปัจจุบันนี้ยังคงง่ายเหมือนเมื่อก่อนไหมหรือมีอะไรที่เราควรปรับเปลี่ยนเพื่อให้ความสัมพันธ์คงอยู่แข็งแกร่งมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ งานเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความหมายครอบครัวจักรพงษ์จัดงานเล็กๆฉลองวันเกิด สิบห้า ปีของน้องฮาเปอร์ลูกชายคนโตของฮาน่า ฮิวโก้ด้วยบรรยากาศอบอุ่นที่มีทั้งครอบครัวร่วมกันรวมถึงท่านปู่ท่านย่าที่มาร่วมฉลองวันสำคัญนี้ด้วยภาพถ่ายที่แชร์บนโซเชียลมีเดียโดยท่านย่าหม่อมราชวงศ์นริศราพร้อมข้อความอวยพรหลานชายที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นโพสต์นี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ติดตามที่ชื่นชมความสุขและความรักของครอบครัวนี้ แต่คุณรู้ไหมว่าน้องฮาเปอร์ไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปีแต่เขาเป็นทายาทรุ่นที่ ห้า ของราชสกุลจักรพงษ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานการฉลองวันเกิดครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่งานเล็กๆแต่เป็นการสืบทอดสายใยความรักและความสัมพันธ์ที่งดงามจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ครอบครัวอื่นๆตั้งใจศึกษาและนำไปปรับใช้ในครอบครัวของตัวเอง สายเลือดราชสกุลจักรพงษ์ที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานเริ่มต้นจากสมเด็จพระเจ้าบรวงเจ้าฟ้าจักรพูนพูนกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถและส่งต่อมาจนถึงน้องฮาเปอร์และน้องฮันเตอร์ในรุ่นปัจจุบันซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดความรักและความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและนี่คือสิ่งที่ทุกครอบครัวควรเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน